สวัสดีครับ ผมมณฑลลายสังจาก Channel GolfSkyNet วันนี้ผมจะมาสอนการใช้โปรแกรม Mastercam นะครับ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ plane ในการกัดงานเบื้องต้นนะครับ เพราะว่า plane เนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่เราจะต่อยอดในการเรียนรู้เกี่ยวกับงานทางด้าน Multi Axis นะครับ ก็คือพวก 4 แกน 5 แกน หรืองานประเภทพวก turn mill ต่างๆนะครับ เรามาดูกันครับ จากโจทย์ตัวนี้เนี่ยจะมี plane ที่เราจะกัดก็คือ plane แนวนี้นะครับ ถ้าเรามองทางด้าน right view นะครับ ก็คือ plane ตัวนี้จะมี plane ที่เอียงนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเช็คกันว่า plane เนี่ยเอียงกันกี่องศานะครับ ก็ให้เข้าไปที่ตัว angle ตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกไปที่เส้นที่1นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกไปที่เส้นที่ 2 ตรงไหนก็ได้นะครับ จากนั้นเนี่ยเขาจะบอกว่ามุมตรงนี้นะครับ ก็คือจะเอียงกันอยู่ที่ 330 องศานะครับทำมุมอยู่ที่ 330 องศา กดโอเคออกมานะครับ จากนั้นก็เปลี่ยนไปที่ isometric นะครับ เราไปดูที่ plane ตัวนี้ก่อน plane ตัวนี้เขาจะอยู่ที่ top เห็นไหมครับ เพราะนั้นถ้าเราจะกัดงานตรงนี้เนี่ยให้เราสร้าง WCS ตรงนี้ขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะว่า WCS ตัวนี้มันอยู่ที่ top แต่ถ้าใครอยากจะรวบรัดนะครับ ผมจะมี WCS ที่สร้างไว้ให้แล้วก็คือตรงบริเวณนี้ เห็นไหมครับ แต่ถ้าใครจำไม่ได้นะครับ ก็ให้ไปดูตามลิงก์ข้างบนนะครับ ผมจะใส่เอาไว้ให้นะครับ ขั้นตอนการสร้าง WCS นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะทวนแบบเร็วๆก่อนนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะสร้าง WCS ไว้ที่นี่เนี่ยง่ายๆเลยก็คือ ให้เอาเมาส์ไปคลิกที่ตัวนี้นะครับ ตัว G Common ตัวเนี้ย แล้วก็ลากไปวางเห็นไหมครับ ลากไปวางลักษณะเนี่ยนะครับ แล้วก็ลากให้ไปโดนผิวตรงนี้นะครับ เขาก็จะสร้างขึ้นมาละ ตรงจุดแบบนี้เห็นไหมครับ กดโอเคออกมา เราก็ตั้งชื่อ เมื่อกี้เรามุมอยู่ที่ 130 ผมตั้งชื่อเป็น A 330 แล้วกันนะครับ ก็คือชื่อ plane จากนั้นก็กดโอเคออกมานะครับ เราก็จะได้ plane ตรงนี้ละนะครับ plane นี้นะครับ plane นี้ แล้วก็ plane ตรงนี้นะครับ เราจะได้ละนะครับ จากนั้นนะครับ พอเราได้ plane นี้เนี่ย ก็ให้เลือกไปที่ตัวแท็บ Toolpath ข้างล่างนะครับ ตรงนี้จะเลือกเอาไว้แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้เลือกนะครับ ก็ให้เลือกไปที่ Machine ก่อน แล้วก็เลือกไปที่ตัว Mill แล้วก็เลือกเป็น Default นะครับเขาก็จะสร้าง Group Machine ตัวนี้มาให้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะเลือกไปที่ตัวเมนูตัว Toolpath ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ตัว Dynamic Contour ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราจะไปแบบเร็วๆก่อน เพราะว่าเราจะเรียนรู้การใช้คำสั่ง plane ในการกัดงานนะครับ ตรง Change Geometry ตัวนี้ Machine Region เนี่ยนะครับ ให้เราติ๊กถูกไปตรงเครื่องหมายตัวนี้นะครับ คลิกไปที่เครื่องหมายลูกศรตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกนะครับ ทิศทางการเลือกเนี่ย เราจะต้องเลือกให้มันวิ่งไปตามแนวทวนเข็มนาฬิกานะครับ เพราะนั้นลูกการคลิกเนี่ยให้เราคลิกมาอยู่ที่เส้นตัวนี้แถบด้านล่างนะครับ มันก็จะได้ลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ ลูกศรเนี่ยจะวิ่งไปตามทวนเข็มนาฬิกานะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมยกเลิกก่อนนะครับ แล้วลองเลือกใหม่อีกทีหนึ่งถ้าผมคลิกตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะไปตามเข็มนาฬิกาซึ่งไม่ถูกนะครับ เพราะนั้นเทคนิคเลยเนี่ยถ้าอยากจะให้ได้ตามเข็มนาฬิกาแบบทีเดียวเนี่ย เส้นตัวที่เราเลือกนะครับ เห็นว่าเส้นตัวนี้ให้เราแบ่งครึ่งของเส้นตัวนี้นะครับ แล้วก็ขยับลงมาด้านล่าง มันก็จะวิ่งจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนก็คือทวนเข็มนาฬิกา แต่ถ้าเราเลือกครึ่งหนึ่งขึ้นไปข้างบนนะครับ มันก็จะวิ่งจากข้างบนเนี่ยลงมาข้างล่าง ก็คือตามเข็ม ซึ่งมันไม่ถูกนะครับ เพราะนั้นเราเลือกตรงนี้นะครับ เลือกไปที่ตรงนี้เขาก็จะวิ่งลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าใครเลือกผิดแล้วไม่อยากเลือกใหม่ เราสามารถที่จะใช้ตัวนี้ในการ revert ได้ เห็นไหมครับ โอเค จากนั้นก็กดโอเคออกมานะครับ จะเห็นว่า Machine Region เนี่ยพื้นที่ในการกัดงานเนี่ยมาโดนเลือกไว้ละเราก็กดโอเคออกมานะครับ จากนั้นนะครับก็เลือกไปที่ตัว Tool นะครับ Tool ก็ผมกำหนดไว้เบื้องต้นให้ละนะครับ ต่อมานะครับก็ให้เลือกไปที่ Cut Parameter นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราจะเก็บสต็อกเอาไว้ที่ 1 มิลทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วที่สำคัญเลยที่จะต้องเปลี่ยนก็คือตัว linking parameter นะครับ จะเห็นว่าเขาจะบอกว่า top stock เนี่ยจะอยู่ที่0ก็คือผิวหน้านี้ เราจะกัดลึกลงไปเท่าไหร่นะครับ ความลึกตัวนี้เนี่ยนะครับ ผมจะกัดลงไปที่-10 มิลนะครับ กัดเสร็จแล้วยกขึ้นไปเท่าไหร่ครับ ก็ยกขึ้นไป 10 มิลนะครับ ลักษณะแบบนี้ แล้วก็ก่อนที่ tool จะลงมาเนี่ยจะรออยู่ที่ตรงนี้นะครับ ก็คือ เดินด้วยสีเหลืองก็คือด้วย Rapid G0 นะครับ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บจะเดินด้วย feed นะครับ ก็คือก่อนที่จะถึงผิวงานเนี่ยจะให้ลงด้วย feed เท่าไหร่ นะครับ สมมุติว่าผมเอาไว้ที่ 2 นะครับ จาก feed ตัวนี้ปุ๊บ มาถึงสต็อกตรงนี้นะครับ ก็คือ 0 แล้วก็จะลงด้วย feed ไปที่-10 เพราะนั้นเส้นสีเหลืองตัวนี้ก็คือ Rapid Feed นะครับ ก็คือ G00 แล้วก็สีฟ้าเนี่ยก็คือจะเป็น G01 นะครับ โอเค วันนี้เราเรียนรู้แค่นี้ก่อน นะครับ จากนั้นนะครับก็กดโอเคออกมานะครับ เราก็จะได้ ตัว tool เส้น toolpath ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วถ้าเรามองทางด้านขวานะครับ right นะครับ แล้วเราลองคลิกไปที่ตัว back port นะครับ จะเห็นว่า tool เนี่ยเขาจะตั้งฉากกับผิว เห็นไหมครับ ตั้งฉากกับผิวที่เรากัดงาน แล้วก็จะเดินไปลักษณะแบบนี้ นะครับ ก็คือเดินไปเรื่อยๆ นะครับ แล้วก็ขึ้นมาแนวนี้นะครับ ถ้ามองทางด้าน top ก็เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ มอง ISO view ก็เป็นแบบนี้นะครับ นะแล้วก็ส่วนตัว information เนี่ยเขาก็จะบอกว่าโอเค ใช้เวลาในการกัดงานทั้งหมดกี่นาที นะครับ แล้วก็ machine detail ต่างๆ โอเค พอได้ตามนี้แล้วนะครับ ก็ให้คลิกไปที่ตัว โพสตัวนี้นะครับ ก็คือ G1 เราลองโพสออกมาดูครับ แล้วก็กดโอเคได้เลย นะครับ ผมจะเอาไว้ที่ back view นะครับ แล้วก็ save จากนั้นนะครับ มันก็จะคำนวณ Gcode ออกมาให้ เราสังเกต Gcode นะครับ จะเห็นว่า ตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เขาจะกำหนดมาเป็น A -330 นะครับ ก็หมายถึงว่า ถ้าเครื่องไหนมีโรตารี่เนี่ย ตัวนี้เขาจะหมุนแกนให้ แกน A เป็นที่ 330 แต่ตรงนี้เราไม่มีโรตารี่ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาโพสตัวนี้ไปกัดงานเนี่ย เครื่องจะ alarm นะครับ ก็คือกัดไม่ได้ นะครับ กัดไม่ได้เลย ส่วนตัวนี้เนี่ยเห็นว่า tool เนี่ยจะมารออยู่ที่ 10 มิล แล้วก็รออยู่ที่หน้างาน 2 มิล แล้วก็เริ่มกัดลงไป นะครับ ตอนนี้เราทำยังไงเพื่อที่จะให้กัดงานได้ตามความเป็นจริงนะครับ เพราะฉะนั้น ในการกัดงานให้ตามความเป็นจริงเนี่ยก็คือ ตัว ทางด้าน tool เนี่ยก็คือตัวนี้มันจะต้อง ตั้งฉากกับแกน Z ของเครื่องนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการทำงานเนี่ยก็คือให้เลือกไปที่ตัว plane นะครับ แล้วก็เอา construction plane กับ tool plane เนี่ยมาไว้ตรงที่เราสร้างไว้เมื่อกี้ นะครับ จะเห็นว่าตรงนี้จะมาอยู่ที่นี่ละ แล้วลองไปที่ right plane ดูอีกทีหนึ่ง นะครับ ISO แล้วก็ไปที่ตัว light ตัวที่ right plane นะครับตัวนี้ยังไม่ได้เปลี่ยน WCS ด้วยครับ ย้ายลงมานะครับ เพื่อจะบอกว่า WCS ของชิ้นงานเนี่ยมาอยู่ที่ A330 แล้วก็เปลี่ยนไปที่ right plane นะครับ ก็จะเห็นว่าแนวเนี้ยมันจะตั้งฉากกับแกน Z ของเครื่องแล้วนะครับ เพราะนั้นถ้าเราดูอีกทีหนึ่งก็จะเป็นลักษณะนี้ซึ่งจะถูกนะครับ ก็คือมันจะอยู่ตั้งฉากกับแกน Z ของเครื่องนะครับ ลักษณะแบบนี้ ตรงนี้เดี๋ยวผมปิดไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราลองดูว่าถ้าโพสออกมาแล้วเนี่ยจะถูกไหมนะครับ โพสอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ไปที่ตัวแรกนะครับเซฟทับเลยนะครับ ก็จะเห็นว่า A เนี่ยมันก็จะเป็นลบ30 ก็ไม่ถูกอยู่ดี เพราะว่าสิ่งที่เราเปลี่ยนเนี่ยเราเปลี่ยนเฉพาะมุมมองในคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับ เพราะว่าในส่วนของตัว plane จริงๆเนี่ยที่เกี่ยวกับเครื่องจักรเนี่ยเรายังไม่ได้เปลี่ยน เพราะฉะนั้นวิธีที่ถูกต้องต้องทำยังไงครับ วิธีที่ถูกต้องเนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้วิธี Copy ตัวนี้ก่อนนะครับ ก็คือคลิกขวาที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ Copy แล้วก็คลิกขวาไปที่พื้นที่ว่างๆ แล้วก็ paste มันออกมานะครับ จากนั้นนะครับคลิกไปที่ตัว Parameter นะครับ แล้วเราก็เลือกไปที่ตัว Plane ตัวนี้ จะสังเกตว่าตัว Work Coordinate System เนี่ยจะอยู่ที่ Top นะครับ จะอยู่ที่ Top เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ถูกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการให้หัวเนี่ยตั้งฉากกับผิวเนี่ยนะครับ สิ่งที่จะทำก็คือให้เรากดลูกศรตรงนี้นะครับ ก็คือ Copy จาก Tool Plane ตัวนี้มาไว้ที่ด้านซ้ายนะครับ ถ้าเราคลิกด้านนี้ก็คือจะเอาด้านซ้ายไปไว้ด้านขวา ตอนนี้เราจะเอาจากด้านขวานะครับ มาไว้ด้านซ้าย ก็คลิกลูกศรตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าเขาจะ Copy มาให้ละ จากนั้นก็กดโอเคออกมานะครับ ตัวนี้ก็จะขึ้นกากบาทใช่ไหมครับ Toolpath ให้เราคำนวณใหม่นะครับ ก็คือ regenerate ใหม่นะครับ แล้วกดโอเค จากนั้นก็ให้เลือกตรงนี้แล้วก็เลือกไปที่ตัวโพสนะครับ แล้วก็กดโอเคออกมานะครับ เขาจะถามเราว่าเราจะโพสทั้งหมดไหม ก็คือเรามีอยู่ 2 อันใช่ไหมครับ Toolpath นะครับ ถ้ากด yes เนี่ยเขาจะโพสให้ใหม่ 2 อัน ก็คือรวมกันเลย แต่ตอนนี้ผมกด no ก่อนเพื่อที่แยกไฟล์แล้วเปรียบเทียบให้เห็นนะครับ กด no มันก็จะถามว่าเซฟไว้ที่ไหน เมื่อกี้เราเซฟไว้ที่ตัว view นะครับ ตอนนี้ผมจะเซฟไว้ที่ตัว view 1นะครับ แล้วกดเซฟออกมานะครับ โอเค แล้วเรามาดูตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผมจะแบ่งหน้าต่างออกเป็น 2 อันก็คือที่ view แล้วก็ vertical นะครับ ตัว view 1 นะครับ จะเห็นว่า A ตัวนี้จะเป็น 0 นะครับ ตัวนี้ view แรกเนี่ยมันจะเป็น 330 เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะถูกต้องละ จะสามารถกัดชิ้นงานได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะต่างกันแค่ A0 แค่นั้นเอง นอกนั้นเนี่ย Gcode เนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะเหมือนกันเลยนะครับ เห็นว่ามีค่าทั้งหมดเนี่ยเท่ากันนะครับ ดังนั้นนะครับสรุปก็คือในส่วนของการกัดงานเนี่ย การกัดงานจริงๆสำหรับเครื่อง 3 แกนนะครับ เราจะต้องทำ jig นะครับ ที่วางเฉียง 330 องศาลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ผิวด้านนี้ตั้งฉากกับแนวแกนของหัวเครื่องจักรนะครับ เพราะนั้นถ้าเราดู back plot แล้วเนี่ยนะครับ เขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งการมองใน Mastercam เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวแรก มันดูเหมือนตั้งฉากหมดนะครับ แต่สิ่งที่มันจะแตกต่างกันคือในเรื่องของการโพสต์ออกมานะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เพิ่งเริ่มหัดใช้ Mastercam ใหม่ๆเนี่ย จะต้องเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ plane นะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะบางทีเรามองแล้วว่าในตัว Mastercam เนี่ยใน Simulation เนี่ยมันถูก แต่สุดท้ายแล้วเวลาไปกัดงานแล้วกัดไม่ได้เกิด alarm ต่างๆ เพราะฉะนั้นก็ต้องศึกษาเรื่อง plane ให้ดีๆนะครับ ถ้ายังงงเรื่อง plane อยู่นะครับ ก็ให้กลับไปดูในคลิปที่ผมเคยสอนไปเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ เกี่ยวกับการสร้าง plane นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับการใช้ plane ในการกัดงาน Mastercam เบื้องต้นนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อติดตามเทคนิคดีๆ ต่อไปในการใช้งานโปรแกรม Mastercam ขอบคุณครับ